ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทผู้ที่สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะ ผู้สนใจในใคร่ในการฟังธรรมะ ผู้สนใจใคร่ในการเรียนรู้ธรรมะ คลิปนี้เป็นคลิปที่หกนะของมนุษย์สภูมิ คลิปที่แล้วได้บรรยายไปถึงนะ เรามาถึงปฏิปทาเพื่อความเป็นไปต่างๆนานา ปฏิปทานะปฏิปทาหมายถึง แปลว่าทางดำเนินนะข้อปฏิบัติ แนวทางปฏิบัติความประพฤตินะในทางธรรม มักปรากฏต่อท้ายคำอื่นเช่นมัชฌิมาปฏิปทา ทุกขนิโรธปฏิปทานะเป็นต้น ส่วนปฏิปทาในทางโลกมักถูกนำใช้ นำมาใช้ในความหมายว่าความประพฤติ และใช้กับความประพฤติที่ดีงามนะไม่ใช้กับความประพฤติที่ไม่ดีเช่น ใช้ว่าเขาเป็นคนมีปฏิปทาอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว หมายความว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนดีมีความประพฤติดี เช่นชอบช่วยเหลือคนอื่นมีอัธยาศัย หรือมีอุปนิสัยใจคอตามที่แสดงออกมาเช่นนั้นหมายถึงว่าบุคคลนั้นมีนิสัยเช่นนั้นหมายถึงนิสัยด้วย อ่าเช่นนะ ปฏิปทาเพื่อความอ่าเรื่องที่แล้วเนี่ย ตอนที่แล้วเนี่ยได้เล่าไปถึงปฏิปทาที่มีถึงอ่าสิบ สี่ปฏิปทาซึ่งมีปฏิปทาเพื่อความมีอายุสั้นนะปฏิปทาเพื่อความ มีอายุยืนนะปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีมีโรคมาก ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีโรคน้อยปฏิปทาเพื่อ เป็นไปเพื่อมีผิวพรรณทราม ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใส ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีศักดาน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีศักดามาก ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโภคะน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อ มีโภคะมาก ปฏิปทาเพื่อเกิดในตระกูลต่ำ ปฏิปทาเพื่อเป็นไปเพื่อเกิดในตระกูลสูง ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญาทราม ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญามาก นะ เราจะเห็นว่านะมนุษย์นะที่มีอัตตาสูงมากเนี่ย มักยึดนะคิดนะ ยึดความยึดตัวเองเป็นใหญ่แม้ว่าตนจะทำผิด ก็ตามทำอะไรที่มันสวนทางกับความมีมารยาทดีงาม หรือเป็นสิ่งที่สังคมพึงประพฤตินะหรือไปแก้ไข สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาตามความคิดของตนเองขึ้นมาถ้าทั้งพระเรียกว่าธรรมสัทธรรมปฏิรูป แถมยุคนี้เนี่ยผู้เดิน ลอยตามเนี่ยสัทธรรมปฏิรูปเนี่ยมีทั่วไปโดยไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นได้ เดินตามรอยเท้านะเดินตามรอยผู้ทำสัทธรรมปฏิรูปนะมาตั้งแต่แรกนะโดยไม่รู้ตัวเดินตามโดยไม่รู้ตัว เพราะส่วนใหญ่ก็เดินตามกันทั้งนั้นนะโดยไม่รู้ตัวว่าสิ่งนี้เป็นสัทธรรมปฏิรูปก็มี และเมื่อมีถูกผู้อื่น ว่าเก่าก็จะไม่ยอมรับผิดนะหรือคลายมานะ คลายทิฏฐิลงได้จนกว่าจะหลักฐานจะคาปากจำนนต่อหลักฐาน ไม่ต้องติดคุกติดตารางก่อนจึงจะได้ นะเห็นจะได้นะ หรือจนตายนั่นแหละจึงนั่นแหละจึงยังไม่รู้ตัวเองก็มีตกตกอบายภูมิ ทุคตินิบาตนะนรกนะไปก็มีมากมาย อัตตาก็คือหรือมานะทิฏฐิในตัวตน ภาษาอังกฤษเรียกว่าอีโก้นะ และมีอีโก้คือตัวตน ที่เราสร้างมาจากความนะความอะไรความต้องการของตนเองความอยากของตนเองความชอบของตนเอง อีโก้นะคือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาจากความเชื่อที่มีต่อตัวเองเช่นความเชื่อว่านิสัยเราเป็นแบบไหน ชอบอะไรเก่งแค่ไหนคนมักมองว่าอีโก้ว่าเป็นสิ่งที่แย่แต่อีโก้ก็เป็นแค่มุมมองอย่างหนึ่ง มีทั้งผิดและถูก อีโก้ก็คืออัตตานั่นเองนะและเป็นตัวช่วย ให้เราเข้ากับสังคมได้ง่ายขึ้นนะเพราะมันจะทำให้เราหลอม รวมกับสิ่งที่สังคมคิดว่าเราเป็นอยู่ แต่ปัญหาจะเกิดในเวลาที่ตัวตน ที่เราคิดว่าเราเป็นอยู่เนี่ย มันไม่เหมือนกับตัวตนที่เราเป็นจริงเราจึงอาจจะมอง ว่าตัวเองแย่เกินไปหรือดีเกินไปก็ได้ ส่วนคำว่าอีโก้สูงก็หมายถึงการเชื่อมั่นในตัวเองและวิธีการมองโลกของตัวเองความเชื่อของตัวเองที่ตัวเองยึดถือ ตลอดจนยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองจนเกินไป ลักษณะของคนที่มีอีโก้สูง ก็จะเป็นคนจมอยู่กับความคิดและการยึดติดของตนเอง และมักจะเลือกที่จะไม่รับฟังความคิดเห็น ของคนที่เห็นต่างกันออกไป จนก่อให้เกิดความขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้ คนที่มีอีโก้สูงหรือคนที่รับรู้ว่าตัวตนของตัวเอง โดยไม่เป็นไปตามความเป็นจริงคือจะมั่นในตัวเองสูงเกินไปเนี่ยจนเผลอไปลดทอนคุณค่าและความคิดของคนอื่นตามมาไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงเวลาเขาถูกตำหนิ เขาจะไม่รู้จักขอโทษและไม่ยอมรับ ว่าเขาผิด ทุกอย่างต้องเป็นไปตามความคิด ของตัวของเขาคนเดียวเท่านั้น นอกนั้นคือไม่ได้เรื่องทั้งหมดนะจึงทำให้เกิดปัญหามากมายตามมาเมื่อต้องอยู่กับร่วมกับคนอื่นในสังคม เพราะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ดังนั้นนะการอีโก้นะการอีโก้ในระดับพอดีนะที่ไม่สูงเกินไปจนทำร้ายคนอื่นแม้ว่าเราจะเก่งแค่ไหนในโลกก็ก็ดี คนที่เก่งกว่าเราเสมอนะก็มีคนก็ยังมีคนที่เก่งกว่าเราเสมอ การรับว่าคนเรามีความพิเศษแตกต่างกัน และวิ่งอยู่คนละลู่นะคนละลู่วิ่งเพื่อให้ไปถึงจุดหมายของแต่ละคน และถ่อมตัวอยู่เสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะต่อให้คนอีโก้มากแค่ไหน คุณก็สามารถพลาดได้เหมือนกับคนอื่นนะสู้มีอีโก้แต่พอดีจะดีกว่า เมื่อเพราะเมื่อเราทำพลาดขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเอง ส่วนคนอื่นก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเพื่อพัฒนาตัวเองที่ยอดเยี่ยม ไปได้อย่างไรล่ะ อย่าไปใส่ใจอีโก้ให้มากนัก ใส่ใจความรู้สึกของกันและกันมากกว่า วันนี้เราจะมาเล่าถึงถึงเรื่องปฏิปทาให้เกิดเป็นมนุษย์นะ ปฏิปทาให้เกิดเป็นมนุษย์นะ จะเป็นยังไงข้อความมีอยู่ว่า การที่มนุษย์ทั้งหลาย จักได้มีโอกาสนะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะเป็นคนในมนุษยภูมินี้นะ อีกนั้นนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วพอตายไปก็กลับมาเกิดเป็นคนได้อีกอย่างง่ายๆ ตามความเข้าใจของคนที่ตนคิดสรุป ความเอาเองนั้นหาไม่ได้ โดยที่แท้การที่มนุษย์ทั้งหลาย จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยหลังจากที่ตนได้รับหายตายจากมนุษย์โลกนี้แล้ว ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ก็เพราะมีเหตุนะมีปัจจัย ก็เหตุปัจจัยหรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าปฏิปทาอันยังให้สัตว์นะให้ได้ มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ก็คือมนุษยธรรมนะมนุษยธรรมมนุษยธรรม ธรรมของมนุษย์นะธรรมของมนุษย์หรือธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์ แล้วอะไรเล่าที่เรียกว่ามนุษยธรรมนะอะไรเล่าที่เรียกว่ามนุษยธรรม ที่เรียกว่ามนุษยธรรมก็นั้นก็ได้แก่เบญจศีลนั้นได้แก่เบญจศีลหรือปัญจสิกขาบทปัญจแปลว่าห้านะสิกขาบทก็คือสิกขาบททั้งห้านั่นแหละนะซึ่งมีปรากฏในสังคีติสูตรว่า หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์นะ สองอทินนาทานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการลักทรัพย์ สามนกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่มุสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดเท็จ ห้าสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เบญจศีล หรือศีลห้าสิกขาบทนี้แหละ คือมนุษยธรรมนะคือธรรมที่ให้เป็นมนุษย์นะหรือธรรมของมนุษย์ ผู้ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกนะก็ต้องอาศัย มนุษยธรรมนี้เป็นเครื่องเสกสรรปั้นแต่งเป็นประการสำคัญ เพราะฉะนั้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ถ้าหากว่ามนุษย์คนใด ไม่มีมนุษยธรรมประจำจิตนะก็อย่าคิดอย่าหวังว่าเลยว่าเขาตายไปแล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกอย่างไรเล่า เพราะว่าเขาไม่มีธรรมที่จะเป็นเหตุให้นำมาให้เกิดเป็นมนุษย์อีกเสียแล้ว ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ในภูมิอื่น ซึ่งเป็นภูมิเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับสภาพจิตของเขานะ ซึ่งเป็นภูมิที่ที่เหมาะสมกับสภาพจิตของเขา ตรงกันข้ามคือหากว่ามนุษย์คนใด ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นผู้มีมนุษยธรรมประจำจิตนะตั้งตนอยู่ในปัญจศีลเป็นนิจคือในศีลห้าเป็นประจำ ดำเนินชีวิตของตนไปสู่ตามวิถีแห่งเบญจศีล อย่างนี้ก็เท่ากับว่ามนุษย์ผู้นั้น กำลังนำชีวิตตนเดินทางไปตามปฏิปทาทางที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ต่อไปเล่าเรื่องถึงทางมาสู่มนุษย์โลกนะทางมาสู่มนุษย์โลก เมื่อบุคคลผู้มีศีลมีธรรมประจำตน ตั้งมั่นอยู่ในมนุษยธรรมนะตั้งมั่นอยู่ในมนุษยธรรม ซึ่งเป็นการนำตนเดินไปตามปฏิปทาทางมาสู่มนุษย์โลกนี้แล้ว ในขณะที่จะขาดใจจากมนุษย์ในชาตินี้ และจะมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ในชาติต่อไปนั้น ย่อมจะมีเหตุการณ์อันแสดงว่าตนจักได้เกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์อีกแน่ๆ ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในมรณาสันนวิถี คือวิถีจิตใกล้ จะตายนะก็เหตุการณ์เป็นเครื่องบอกล่วงหน้า ให้รู้ว่าจักได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น ได้แก่คตินิมิตตารมณ์ได้แก่คตินิมิตตารมณ์ กล่าวคือคตินิมิตต่างๆ อันบ่งบอกถึงคติแห่งโลกมนุษย์ ที่ตนจักกลับมาเกิดในบัดเดี๋ยวใจนั้นเช่น ปรากฏในมโนทวารให้เห็นเป็นก้อนเนื้อเล็กๆอยู่ในครรภ์มารดานะ ปรากฏอยู่ในมโนทวารให้เห็นเป็นก้อนเนื้อเล็กๆนะอยู่ในครรภ์มารดา บางทีก็เห็นครรภ์แห่งมารดาในอนาคต ซึ่งจะไปเกิดเป็นบุตรของเขาในพริบตานั้น บางทีก็เห็นเป็นบ้านเรือน หรือเป็นสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใด ในมนุษย์โลกนี้ บางทีก็เห็นเป็นมนุษย์หญิงมนุษย์ชายทั้งหลายมีรูปร่างลักษณะเป็นมนุษย์ธรรมดา ดังที่ตนเคยเห็นอยู่ทุกเมื่อเจอวันนั่นเอง ภาพเหล่านี้นะภาพเหล่านี้ มาปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มใสในมโนทวารคือทางใจ จิตยึดเหนี่ยวเอาไว้เป็นอารมณ์นะเมื่อดับจิตสิ้นใจตายลงไปในขณะนั้นแล้ว ก็น้อมนำให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในมนุษย์โลกเหล่านี้อีก แต่ว่าจะเป็นมนุษย์ชนิดไหนคือจะเป็นมนุษย์ดี มนุษย์ชั่วมนุษย์ตระกูลสูง มนุษย์ตระกูลปานกลางหรือจะเป็นคนสันดานดำสันดานดิบสันดานขาว สันดานประเสริฐมีประเภทแตกต่างกัน ไปอย่างไรนั้น นั่นก็สุดแต่กรรมที่เขาเคยได้สั่งสมเอาไว้แต่ปางก่อนนะแต่ชาติก่อน จะย้อนมาให้ผลจึงเป็นอันว่าเมื่อคนตายผู้มีมนุษยธรรมนั้น เขาได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นคนในมนุษย์โลกนี้และอีกแล้วไซ ก็ย่อมถึงการกล่าวได้ว่าบัดนี้เขาผู้ลงมั่นในศีลธรรม มีจิตใจสมควรแก่การที่จะเป็นมนุษย์เพราะประกอบด้วยมนุษยธรรมนะซึ่งเป็นเครื่องนำยึดตนเดินทางไปตามปฏิปทา วิถีกลับมาสู่มนุษยภูมิเขาได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางแห่งสถานที่ถิ่นที่ต้องถึงกล่าวคือมนุษย์โลกนี้อย่างเที่ยงแท้แล้ว ขอสรุปเพื่อเอาให้จำได้ง่ายๆไว้ในที่นี้ว่า มนุษยภูมินี้สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งเราท่านทั้งหลาย ได้ทรงมีพระมหากรุณาตรัสเปรียบไว้ว่าเหมือนกับต้นไม้นะเหมือนกับต้นไม้ ซึ่งเกิดในพื้นที่สม่ำเสมอเป็นอันดี มีใบอ่อนและใบแก่แน่นหนา มีร่มเงาน่ารื่นรมย์น่าพักผ่อนพอประมาณ เมื่อบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีศีลธรรมประจำใจ ประกอบด้วยมนุษยธรรมในขณะที่มีชีวิตอยู่นั้น เขาผู้นั้นย่อมชื่อว่านำตนเดินไปตามปฏิปทาวิถีไปสู่ต้นไม้อันร่มรื่นมีใบดกครึ้ม คือมนุษยภูมินี้อย่างแน่นอน ทีนี้ย้อนกลับมากล่าวถึงตัวเราเองนี่บ้าง เราท่านทั้งหลายซึ่งยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ในขณะนี้ ก็เท่ากับว่าก็เท่ากับกำลังนั่งนอนพักผ่อนอยู่ ภายใต้ร่มไม้ใบหนาคือมนุษยภูมิอย่างสง่าผ่าเผยแล้ว ถึงแม้ว่าจะได้รับความทุกข์บ้าง ความสุขบ้างปะปนกันไป ตามประสาคนอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มีเคหสถานบ้านเรือนหรือสมบัติพัสถาน ตามพระพุทธฎีกาที่ทรงอุปมาไว้ก็ตาม ถึงกระนั้นก็ยังนับว่าประเสริฐกว่าสัตว์ในอบายภูมิเป็นไหนๆ เพราะไม่ต้องถูกไฟไม่เผาให้ได้รับทุกโทษอย่างแสนสาหัสเหมือนสัตว์ในนรก หรือไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลาเหมือนเปรตอสุรกาย ทั้งหลาย แต่เป็นที่น่าเสียใจที่จะกล่าวว่า เวลาที่เราจะพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้อันร่มรื่นนี้ ก็ยังมีอีกไม่นานเลยนะยังมีอีกไม่นานเลย เพราะต่อไปข้างหน้า ยังมีเวลาอีกไม่ช้านานเท่าไหร่เราทั้งหลายก็จะต้องตายจากต้นไม้ใหญ่คือมนุษยภูมินี้ไปแล้วใช่ไหมเล่า ในฐานะที่เราเกิดมาในชาตินี้ เป็นคนโชคดีเหลือหลายเพราะเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระบวรพระพุทธศาสนา และทราบความจริงจากองค์พระบรมศาสดาจารย์ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระสัพพัญญุตญาณอันประเสริฐดังนี้แล้ว จึงน่าที่จะเร่งคิดเร่งคิดตองเสียแต่ในขณะนี้ว่า ก่อนที่เราจะสิ้นใจตายไปนี้ เราควรจะนำชีวิตไปตามวิถีปฏิปทาทางกลับมาสู่ต้นไม้อันร่มรื่นนะที่เรากำลังอาศัยอยู่ ในเวลานี้หรือไม่ ถ้ายังติดใจยังพิสมัยต่อการที่จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์อีก ก็จงรีบเร่งนำชีวิตของตนให้ดำเนินไปตามปฏิปทา ทางมาสู่มนุษยภูมิ โดยการสมาทานเบญจศีลอันเป็นมนุษยธรรม บำเพ็ญมนุษยธรรมเสียแต่บัดนี้ อย่ามัวโอ้เอรีรอสงสัยอยู่ด้วยความประมาท เมื่อถูกพญามัจจุราชมาดึงเอาชีวิตของเราไปก่อนที่จะบำเพ็ญมนุษยธรรมแล้ว เราก็จะแคล้วคลาดคือไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเป็นอย่างแน่ๆ และเมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ย่อมไม่มีใครสามารถที่จะช่วยมาช่วยเหลือเราได้เลย เพราะมันเป็นเรื่องของเรา คือเป็นกรรมของเราเองโดยเฉพาะ พูดถึงเรื่องใครที่ อ่าที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือเข้าไปยุ่งเกี่ยวช่วยเหลือเกี่ยวข้องใครได้ อ่าในเมื่อตายไปแล้วนี้เนี่ย ทำให้นักนึกถึงบาลีพระบาลีภูมิกสูตรนะซึ่งใครจักยกมาให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาดังต่อไปนี้ ภูมิกสูตรนะเรื่อง อ่ามีอยู่ว่าสมัยหนึ่งนะสมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งเราท่านทั้งหลาย ประทับอยู่ในปาวาลิ อัมพวัน ใกล้เมืองนารันทาใกล้เมืองนารันทา นายบ้านผู้หนึ่งมีนามว่า อาสิพันธกบุตรได้เข้าไปเฝ้าพระองค์ ถึงที่ประทับนะ ครั้นถวายบังคมนั่งอยู่ณที่ควร สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว เขาได้กราบทูลถามปัญหา ที่ตนสงสัยในใจมานานนักหนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกพราหมณ์ชาวปัญ ฉาภูมิเนี่ยมีคนโทน้ำติดตัวประดับพวงมาลัยสาหร่าย อาบน้ำทุกเช้าเย็นบำเรอไฟ พวกพราหมณ์เหล่านั้นประกาศตนว่าสามารถยังสัตว์ที่ตายทำกระแล้วให้เป็นขึ้นมาได้ แล้วให้รู้ชอบนะชวนให้ขึ้นสวรรค์ได้ ก็สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมทรงที่สามารถที่จะกระทำให้สัตว์โลกทั้งหมด ซึ่งได้ตายไปแล้ว ให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้หรือไม่เล่าพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์จึงมีพุทธิกาตรัสว่า ดูกรคามณีถ้าเช่นนั้น เราจักย้อนถามท่านในกรณีนี้ก่อน ท่านจงพยากรณ์ไปตามแต่ท่านจะเห็นสมควรเถิด คือว่า มีบุรุษคนหนึ่งในโลกนี้เขาเป็นคนฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชฌาและมีจิตพยาบาทมีความเห็นผิด ในหมู่มหาชนมาประชุม แล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ พนมมือเดินเวียน รอบผู้นั้นว่า ขอบุรุษผู้นี้ เมื่อตายไปจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ท่านจะสำคัญ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน บุรุษนั้นเมื่อตายไปแล้วจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนได้หรือไม่ เพราะเหตุแห่งการสรรเสริญหรือเพราะเหตุแห่งการประนมมือเดินเวียนรอบดังนี้หรือไม่ นายบ้านตอบว่าหาไม่ได้พระเจ้าค่ะ คามณีนายบ้าน อสิพันธกะบุตรนากราบบังคมทูลพระกรุณาตามความเห็นแห่งตน สมเด็จพระทศพลจึงตรัสถามต่อไปว่า ดูกรคามณีเปรียบเหมือนบุรุษคนหนึ่ง โยนก้อนหินหนาใหญ่นะลงในห้องน้ำลึกนะในมหาชนพึงมาประชุม แล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบในที่นั้นว่า ท่านก้อนหินนะท่านก้อนหิน ขอท่านจงโผล่มาเถิด ท่านก้อนหินขอท่านจงลอยขึ้นมาเถิดท่านก้อนหินขอท่านจงขึ้นมาบนบกเถิด ท่านจะสำคัญสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ก้อนหินนั้น พึงโผล่ขึ้นพึงลอยขึ้น หรือพึงขึ้นบนบกเพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอน เพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ หรือเพราะเหตุแห่งการประนมมือเดินเวียนรอบดังนี้บ้างหรือไม่เล่า หาไม่ได้พระเจ้าค่ะนะ นายบ้าน กับบังคมทูลแล้วก็ไม่ได้กล่าวต่อไปตั้งใจสดับอยู่ด้วยดี สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสอธิบายต่อไปว่า ดูกรคามณี ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คือว่ามนุษย์คนใดฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาทมีความเห็นผิด ในหมู่มหาชนพึงมาประชุม แล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบมนุษย์นั้นว่า ขอให้ผู้ตายนะขอให้ผู้ตายไปแล้วนี้ จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดังนี้ ที่ก็จริงแต่ว่ามนุษย์นั้น เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ครั้นสมเด็จพระบรมโลกนาถนายกสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสดังนี้แล้วเมื่อทรงเห็นคามณีนายบ้าน ยังมีอาการดุษณีอยู่นะคือมีอาการนิ่งอยู่ พระองค์จึงทรงมีพระพุทธดำรัสต่อไปอีกว่า ดูกรคามณี มีบุคคลผู้หนึ่งในโลกนี้ เป็นคนงดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาทปิสุนาวาจา สัมผัปปลาปะนะไม่มากไปด้วยอภิชฌา มีจิตไม่พยาบาทมีความเห็นชอบตามของธรรม หมู่มหาชนพึงมาประชุม แล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญพนมมือเดินไปรอบบุคคลนั้นว่า ขอให้ผู้ที่ตายไปแล้วนี้ จงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้วจะพึงเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ เพราะเหตุแห่งการประนมมือเดินเวียนรอบของหมู่มหาชนนั้นดังนี้ได้หรือไม่เล่า หาไม่ได้พระเจ้าข้าขอกราบทูลตามความเห็นแห่งตน สมเด็จพระทศพลจึงตรัสถามต่อไปว่า ดูกรในคามณี เปรียบเหมือนบุรุษคนหนึ่ง ซึ่งยังอ่า ซึ่ง ลงยังห้วงน้ำลึกแล้วนะซึ่งลงยังห้วงน้ำลึกแล้ว พึงทุบหม้อเนยใส หรือหม้อน้ำมัน ก้อนกรวดและก้อนหินที่มีอยู่ในหม้อนั้น พึงจมลงเนยใสหรือน้ำมันที่มีอยู่ในหม้อนั้น พึงลอยขึ้น หมู่มหาชนพึงมาประชุม แล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินไปรอบในสถานที่นั้นว่า ท่านเนยใสและน้ำมัน ขอท่านจงจมลงเถิด ท่านเนยใสและน้ำมันขอท่านจงดำลงเถิดนะท่านเนยใสและน้ำมัน ขอท่านจงลงภายใต้เถิดนะ ท่านจะสำคัญท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน เนยใสและน้ำมัน นั้นพึงจมลง พึงดำลงพึงลงภายใต้เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนเพราะเหตุแห่งการสวดสรรเสริญ หรือเพราะเหตุแห่งการประนมมือเดินเป็นรอบของหมู่มหาชนนั้น ดังนี้จะได้หรือไม่เล่า หาไม่ได้พระเจ้าข้าเขากราบบังคมทูลก็ไม่ได้กล่าวต่อไปตั้งใจสดับได้ดี สมเด็จพระจินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสอธิบายต่อไปว่า ดูกรคามณี ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คือว่าบุคคลใดงดเว้นจากปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุณาวาจา ผรุสวาท สัมผัปปลาปะนะเป็นผู้ไม่มากไปด้วยอภิชฌา และมีจิตไม่พยาบาท เป็นผู้มีความเห็นชอบ หมู่มหาชนที่มาประชุมแล้วพากันสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินเป็นรอบบุคคลนั้นว่า ขอให้ผู้ที่ตายไปแล้ว นี้นะจงเป็นผู้เข้าถึง อบายทุคติวินิบาตนรก เช่นนั้นก็ตาม แต่ว่าบุคคลนั้นตายไปแล้วเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์โดยแท้แลดังนี้ เมื่อเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสชี้แจงอย่างแจ่มแจ้งกับเขาดังนี้แล้ว นายบ้านอธิพันธกบุตรนั้นได้กราบบังคมทูลด้วยความเลื่อมใสในดวงใจว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์ แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์ไพเราะนัก กราบทูลสดุดีสมเด็จพระชินสีห์เจ้าท่านี้แล้ว เขาก็มีใจผ่องแผ้วปฏิญาณตนเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะจนตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาด้วยประการฉะนี้ จากใจความแห่งพระบาลีพุทธฎีกาที่ผ่านสายตามานี้ ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายก็คงจักเห็นได้แล้วว่า มนุษย์เราเมื่อตายไปแล้วนั้นไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเหลือใครให้ไปสู่สวงสวรรค์แดนสุขาวดี และไม่มีใครสามารถที่จะสาปแช่งใครให้ไปตกนรกลงไปในอบายภูมิได้ โดยในเดียวกันคือไม่มีใครสามารถที่จะบันดาลช่วยเหลือให้ใครกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก นอกจากกรรมที่ตนได้กระทำไว้ฉะนั้นไซร้ หากเรามีใจปรารถนาอยากได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในมนุษย์โลกนี้นี้อีกแล้ว ก็ควรที่จะดำเนินตามกระแสพระพุทธฎีกา โดยการหลบหลีกปฏิปทาแนวทางอันชั่วช้าเร็วทรามต่างๆนานาแล้ว ยังจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ดำรงมั่นอยู่ในมนุษยธรรมอย่างไม่หวั่นไหว ก่อนที่เราจะขาดใจตายไป จากโลกนี้เสียดีกว่าเพราะมีพุทธฎีกาที่เราควรทราบไว้โดยตระหนักในที่นี้อีกว่า ดูกรเพอเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สัตว์ที่จุติตายลงจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับ มาเกิดเป็นมนุษย์อีก นั้นมีประมาณน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติตายจากมนุษย์ไปแล้วนั้น พากันไปเกิดในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัยมีประมาณมากกว่า และว่า ดูกรเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สัตว์ที่จุติตายจากมนุษย์ไปแล้วจะไปเกิดเป็นพวกเทวดานั้น มีประมาณน้อยโดยที่แท้ สัตว์ที่จุติตายจากมนุษย์ไปแล้วนั้นพากันไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัยมีประมาณมากกว่าพรรณนามนุษยภูมิพร้อมกับทั้งข้อปฏิบัติที่จะให้เข้าถึงภูมินั้นเห็นว่าพอเพียงสมควรแล้วจะขอยุติลงด้วยประการฉะนี้ขอเจริญพร
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของสามสิบเอ็ดภพภูมิทำมาครบสามสิบเอ็ดภพภูมินะทั้งภพ เทวดาพรหมภพพรหมพรหมภูมิ อบายภูมิก็มีนรก เปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น และมนุษยภูมิก็เป็นคลิปสุดท้ายก็ขอเจริญ